อืม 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 สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนนะจ้าวันนี้พอกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งจ้าอีกแล้วพี่น้องอีกแล้วจ้ามาเด้อจ้ามากินก้อยข้าวปุ้นนำกันจ้าวันนี้วันนี้สาวปลาได้ ก้อยข้าวปุ้นจ้าพี่น้องจ้าเบิ่ง ก้อยข้าวปุ้นใส่กับบักสะตอจ้า พร้อมกับอันกระเทียมโทนจ้าพี่น้องผักกับก็สิมีผักอีตูจ้ะนี่แมงลักหมักมะระจ้ะหมักแตงผักขาจ้ะพี่น้องแล้วก็ผักสลัดคอสเนาะจ้ะ พร้อมด้วย ผักพริกจ้ะผักพริกหน่วยใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะไปก่อนสิไปลงมือกันนะจ๊ะพี่น้องจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าจ้ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะเด้อจ้ะพี่น้องจ้าไปลุยจวดๆกันเลยจ้ะพี่น้องใส่พริกเยอะๆเลยจ้ะเบิ่งมื้อนี้น้ำหลายเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำหลายจ้ะ ใส่น้ำยางคักจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวปลาใส่น้ำกระเทียมกระเทียมโทนนะจ๊ะ คำแรกแหงมันจ้ะพี่น้อง <laughs> อืม อืม เอา เบิ่ง ยับเข้าใกล้ๆจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย คำแรกคือเผ็ดแท้พี่น้องเบิ่ง อืม อ๋อ มาหอดก็มาสดน้ำให้กันเบิ่งเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่มือมันจังแซ่บจ้ะ อืม ปลาขาว สาวปลาซื้อมาแต่หลายมื้อแล้วจ้ะ บ่สดบ่ เหี่ยวๆแหน่จักหน่อย อืม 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 กระเทียมโทนจ้ะพี่น้อง อืม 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 ผักอีตู่จ้ะพี่น้อง อืม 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 ว่าแล้วตัว อันนี้เขาตายเอาของ จูบหน้าจูบหลังเลยพี่น้อง โอ้ย ดูหน้าดูหลังอยู่ โอ้ย แสบตาด้วยจ้ะพี่น้องมันนี่ ก็ยังหัวเนาะ อืมมักมะระพี่น้อง น้อยหน่อยๆ อืม อืม อืมเนี่ย อืม มื้อนี้เส้นข้าวปุ้นบ่ บ่ค่อยเหนียวปานใดเลยจ้ะพี่น้อง เนาะ อืม มันอยากขาดนิดจักหน่อยจ้ะเส้นข้าวปุ้น เอาแต่หยอดหยอดมันจะผักขาน้ำมันจั่งสิบ่ปักปาก อ่ะเริ่มหอบแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ มาจ้ะ คำใหญ่ๆ อืม ผักอีโป้จ้ะพี่น้อง ผักอีโปหรือว่าหอมสะระแหน่ อืม หอม อืม กี่โมงกับพ่อกี่โมงได้จ้ะพี่น้องอันนี้ อืม เต็มก่อนจ้ะ เต็มมันเบิด อืม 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 พี่น้อง เอาอยากตั้งแต่กับบักพริกกับขวนบักเอ้ย ขวนบักพริกกับผม เอาพี่น้อง จ้ะ กับบ่เบิดปานใดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอาเอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้เลยนะจ้า เดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ากราบสวัสดีจ้า